คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมก็ต่อเนื่องความมันกันไปเลยนะ โอ้โห มา เกมนี้ก็เล่นอยู่ในเวลา ห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มหกนาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห เมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นเกมนี้ไปนะครับ ขอกันมานะเกมอะไรแพนด้าอะไรสักอย่างโดนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเกมนี้นะครับฮาโลวีนค่าย อาร์ ที นะ ทุนหกร้อยนะครับ ที่ขอมาเนาะ โอเค ก็มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ อันนี้ก็เคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนค่าย อาร์ ที เนี่ย เงินน่ะจำนวนเงินจะอยู่ด้านขวา อ่า ด้านซ้ายมุมบนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็ bet อยู่ด้านซ้ายล่างนะ เออ นั่นแหละ bet สิบนั่นแหละ จัดไป ฟีเจอร์หลายอย่างมากนะ เกมนี้บอกเลย ไปครับ เอามาแล้วเห็นไหม โยนหรือเปล่า ไม่โยน มาหลอกนะแบบนี้เขาเรียกว่าล้อหลอก โยนหรือเปล่าล่ะ ไม่โยน <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ได้หกสิบครับดอกนี้ เกมนี้ค่อนข้างที่ใช้เวลานะ เพราะว่าฟีเจอร์เยอะมากเลยนะ ถ้าเวลามาทีนี้แบบ อื้อหือ เนี่ยมี เฮ้ย โบนัส โบนัส โอ้ย โหเลยเฉย ไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับ ได้แค่ลุ้น โอเค ยี่สิบเจ็ด โอเค ยี่สิบสี่ครับ โห วันนี้รู้สึกว่าถอนน้อยมากนะครับ แล้วก็โดนเยอะกว่าวันนี้ แบบไหนครับเนี่ย วันนี้วันอะไรเนี่ย วันอังคารเนาะ วันอังคารไม่เคยได้จะได้เฮงๆสักทีนะ ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า แล้วจำไม่ได้ละ น่าจะเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะ ดวงแอด ปังๆเลยนะ ตอนนี้ก็เหลือห้าร้อยแล้วนะครับ ต้นฟักทองคูณยี่สิบ อะไรเนี่ย ทวีมากถึงยี่สิบเท่า อ๋อ หมุนฟรีไหม หมุนฟรีไหม มาหรือเปล่า เอา หมุนฟรีครับทุกคน ไม่เข้าอันนั้นก็ได้อันนี้ละกัน อ่ะ มา หมุนฟรีกี่รอบอ่ะ มันเป็นยังไงนะ บางทีแอดจำไม่ได้นะครับว่ามันเลือกอันไหนดี วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ห้า นับจาก จากไหน จากด้าน ด้าน ด้านตรงกลางแล้วกันนะ บน บนซ้ายนะ ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านนี้ โอ้โห สิบหมุนนะครับ น้องๆ จัดไปเห็นไหม เฮง บอกแล้วขวาร้ายซ้ายดีนะครับทุกคน <laughs> นี่ มีแบบนี้ด้วยนะ โอเค ไปครับ ก็แค่หมุนฟรีนะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอ่ะ ไม่ได้เลยอาจจะเป็นไปได้นะครับเนี่ย ไม่โยนด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย สับหลอกเก่ง เอ้ย โยนเหรอ อ๋อ มาอยู่นะ ขับชอปเปอร์มาแล้วครับ โยนหัว เนี่ยต้องใช้เวลานะทุกคน บางทีแอดก็ลืมว่าฟีเจอร์มันมีกี่อย่างบ้าง <laughs> โอ้ เยอะเหลือเกินนะครับ โอ้โห อยู่ด้านหลังหมดเลย เออ ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห รางวัลใหญ่ ใหญ่แค่ไหน เอาว่าไงกี่ เท่าไร กี่ กี่บาท ขอบ้างเถอะ จะนอนแล้วนะครับ เกมนี้เกมสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สองร้อยสิบ ครับ รางวัลใหญ่แล้วเหรอเนี่ย ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม โอ้โห ไม่มีฟีเจอร์อะไรมาเลยเหรอ โอเค มาแล้ว อ่ะ ดูซิว่ารอบนี้จะเป็นอะไร มันมีหลายอย่างนะครับ ที่ว่ารถจะขับมา โอ้โห รอบนี้ก็หักหัวเหมือนเดิมนะ ไม่มีให้ลุ้นอย่างอื่นเลยอะ หักหัวนี้ลุ้นฟักทองลงมานะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ เรียบร้อยมาแล้ว ช่องสาม เออ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสอง สาม ล็อกไหม มีแค่เนี้ย my god รางวัลน้อยนะครับ อันนี้ ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ อ่ะ มาติดๆเลยเหรอ จัดไปครับ บอกแล้วว่าต้องใช้เวลานะเกมนี้ โอ้ย ฟักทองล้วนๆเลยไม่มีฟีเจอร์อื่นมาให้เลยเหรอ อะไรเนี่ย นั้นขอเต็มๆหน้าหน่อยดิ ขอเต็มๆ ขอเต็มๆ เอาโถไม่ล็อกอะไรเลย ยังถูก <laughs> เฮ้ยได้อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ โอเค ก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับทุกคน ไปต่อครับ เอามาอีก อะไรนี่ สี่สิบห้า ครับผม ได้กำไรแล้วเนี่ยเลิกเลยได้ไหม <laughs> แอนนี่ก็งกเหมือนกันนะครับเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้งกหมดอะ เก็บได้ต้องเก็บนะเอ๊ะโบนัสอันนี้ลืมไปแล้วได้อะไร เกือบได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวเพิ่ม bet เลย เป็น bet เท่าไหร่ดี ยี่สิบเลยมา ลุยครับ ได้หมุนฟรีไปแล้วนะครับหนึ่งรอบ มาดูว่า bet นี้จะได้อะไรอีกไหม เอาแล้วไงโบนัสหรือเปล่า รอบนี้ไม่มาว่ะ แล้วก็ ไม่มาจริงๆนะครับทุกคนไม่เป็นไร ผมเองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าโบนัสนี่มันได้อะไรบ้าง ได้ยังไงเนาะเกมนี้ แป๊บเดียวแหละกลับมาจะเท่าทุนอีกแล้วอะ ไวมากนะครับ เบ็ดยี่สิบแล้วด้วยตอนนี้ ดักดาร์กหน่อย โยนหรือเปล่า มันไม่โยนเหรอมันต้องโยนเข้าไปเลยปะ อ๋อได้ครับ เหมือนจะต้องโยนสูงๆใช่ไหม ได้อะไรเนี่ยรอบเนี้ย อ๋อไอ้ฟีเจอร์นี้โอ้โหย อะไรมนุษย์เต็มหน้าเลย เออรางวัลใหญ่ครับผม เอาแล้วไงเท่าไหร่ทุกคนให้ทาย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าร้อยอยู่แล้วแต่ร้อยกี่ร้อย สองร้อยผ่านแล้ว กดไปเลยแล้วกันเนาะ ปราบก็ให้เจ็ดร้อยครับเอาแล้วกำไรมาแล้วครับทุกคน โอเคให้มันได้อย่างนี้สิครับผมเอาเป็นว่ายังไงแอดน่าจะเลิกเลยนะครับตอนนี้เราก็ง่วงนอนแล้วด้วยบอกตรงนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็จริงๆเล่นได้อีกนะแต่ว่า นี่มันก็ห้าทุ่มสิบสามแล้วนะครับทุกคน ก็เอาอย่างนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเราเอาไว้เท่านี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่เนาะครับเราก็จัดกันดึกแล้วด้วยแอดเองก็ว่างตอนดึกนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเลยเที่ยงคืนมันจะเปลี่ยนเป็นวันใหม่นะครับแล้วก็ เอฟ ซี หรือคนดูก็อาจจะนอนแล้วด้วยวันพรุ่งนี้ก็มีอาจจะมีงานอะไรทำกันเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันก็สุดเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้เห็นหลายอย่างเหมือนกันนะแค่เล่นแค่เวลา เจ็ดแปด นาทีนี้นะครับโอเคทำให้เราได้ถอนไปก็กำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยบาทนะครับทุนมาหกร้อยตามคำขอมาก็ประมาณนี้นะคนดูนะครับนี่อันนี้แอดแบบหยุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับรอบหน้าถ้าเล่นกลางวันจัดให้ยาวๆได้เลยนะครับเพราะเกมนี้ใช้เวลามากนะครับทุกคนไว้ไว้พักผ่อนกันก่อนดีกว่าเนาะโอเคก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูปกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็ได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเลยนะก็ฮาโลวีนนะฮะบอกฝันดีก่อนนอนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปแค่เกมนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันบายครับผม